สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้วันพุธที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ 2022 นะครับวันนี้ถือว่าเลขสวยเลยทีเดียวนะ วันที่ 2 เดือน 2 ปี 2022 นะครับเช่นเคยนะครับเช้านี้เราอยู่ด้วยกัน วันนี้ยังคงอยู่ด้วยกันในพระธรรมกิจการอยู่นะครับกิจการบทที่ 18 กิจการบทที่ 18 ผมนำในข้อที่ 24 นะครับ ถึง 28 กิจการบทที่ 18 ข้อที่ 24 ถึง 28 นะครับมี เนื้อความดังนี้นะครับ ขณะเดียวกันมีชาวยิวคนหนึ่งชื่ออปอลโล พื้นเพเป็นชาวอเล็กซานเดรียมาจากที่เมืองเอเฟซัส เขาเป็นคนผู้คงแก่เรียน และเรียนรู้พระคัมภีร์อย่างดี เขาได้รับการอบรม ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาพูดด้วยใจร้อนรน และสอนเรื่องพระเยซูอย่างถูกต้อง แม้ว่าเขาจะรู้จักแต่เพียงบัพติศมาของยอห์น เขาพูดในธรรมศาลาด้วยใจกล้า เมื่อปิสิลา กับอาควิลา ได้ฟังเขาก็เชิญมาที่บ้านและอธิบายเรื่อง ทางของพระเจ้าให้เขาฟังเข้าใจมากยิ่งขึ้น เมื่ออปอลโล อยากจะไปที่แคว้นอาคายา พวกพี่น้อง ก็ให้กำลังใจเขาและเขียนจดหมายถึงสาวกที่นั่น ให้ต้อนรับเขา เมื่อเขาไปถึงก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างมากมายแก่บรรดาผู้ที่มาเชื่อโดยพระคุณของพระเจ้า เพราะเขาได้โต้แย้งอย่างแข็งขัน กับพวกยิวต่อหน้าสาธารณชน โดยยกข้อพระคัมภีร์ มาพิสูจน์ว่า พระเยซู ทรงเป็นพระคริสต์นะครับ นี่เป็นเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ใน กิจการในวันนี้นะครับในกิจการบทที่ 18 เราพบเรื่องราวที่อาจารย์เปาโลได้เดินทางนะครับมาสู่การรับใช้ในเมืองโครินธ์นะครับและเราพบว่าอาจารย์เปาโลได้ทุ่มเทนะครับในการรับใช้อุทิศตนนะครับในการประกาศในการเทศนาในการเป็นพยาน และอาศัย อยู่ที่เมืองโครินธ์นะครับในบทที่ 18 นี้ในข้อที่ 11 ได้บอกว่าอาจารย์เปาโลได้สั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าที่นั่นตลอดปีครึ่งนะครับ ดังนั้นอาจารย์เปาโลใช้ชีวิตของเขานะครับประกาศกับเมืองที่เมืองโครินธ์นะครับหลังจากที่ประกาศกับชาวยิวแล้วแต่ว่าชาวยิวนะครับหลายคนต่อต้านหลายคนไม่สนใจ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าเมื่อ พวกท่านเองนะครับไม่ต้อนรับไม่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าเขาจึงออกไปประกาศกับคนต่างชาติและมีหลายคนในเมืองโครินธ์มีคนที่มาสนใจ ฟังข่าวประเสริฐและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และในตอนท้ายๆในบทที่ 18 นี้เราพบชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอพอลโลเป็นชาวยิวด้วยเหมือนกันครับเป็นชาวยิวคนหนึ่งที่ มีความน่าสนใจนะครับดังนั้นในหัวข้อวันนี้ผมขอนำที่บอกว่า แบบอย่างจากอพอลโล แบบอย่างจากอพอลโลนะครับเราสามารถเรียนรู้ชีวิตของอพอลโลเนี่ยเพื่อเราเองจะมีชีวิตที่เติบโตกับพระเจ้าได้ด้วยและเราพบชีวิตของชายคนหนึ่งที่เป็นชาวยิวนะครับแม้ว่าอาจารย์เปาโลจะ ไปประกาศกับคนต่างชาตินะครับแม้ประกาศกับคนยิวแล้วคนยิวไม่ได้สนใจอาจารย์เปาโลก็ไปประกาศกับคนต่างชาติมีเปิดโอกาสให้กับคนต่างชาติได้มีโอกาสได้ รับพระคุณรับความรอดนะครับของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ด้วยแต่เรายังพบคนคนหนึ่งที่เป็นชาวยิวที่มีลักษณะหลายอย่างที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับผมนำมาสั้นๆอยู่4อย่างด้วยกันเพื่อจะเป็นแบบอย่างเพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเราเอง ในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะครับ อย่างแรกเราพบว่าสิ่งที่อพอลโลนะครับเป็น ลักษณะของเขาก็คือว่าเขาเป็นคนที่ เรียนรู้อยู่เสมอนะครับทั้งความรู้ ทั่วไปด้วยนะครับและความรู้ผ่านทางพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่คงแก่เรียนหมายความว่าอาจจะมีความรู้นะครับรักในการเรียนรู้ทั้งวิชาความรู้ทั่วไป เป็นคนที่เก่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงพบว่าอย่างแรกคือเขาเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมออพอลโลเป็นคนมีลักษณะที่เป็นคนที่เรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าและพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนที่รู้พระคัมภีร์เป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่แค่รู้ธรรมดานะแต่พระคัมภีร์บอกว่ารู้เป็นอย่างดีด้วยว่าพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่าอย่างไรและพระคัมภีร์ข้อไหนที่กำลังเล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่อ้างว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์เพื่อสามารถจะตอบโต้เพื่อสามารถจะเป็นพยานได้อย่างถูกต้องนั่นเอง สิ่งที่สองนะครับไม่เพียงแค่เขาเรียนรู้แต่ว่าเขายังเป็นพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์ด้วยใจร้อนรนนะครับพระคัมภีร์ได้ขยายความต่อไปให้เราเห็นลักษณะของเขาว่าเมื่อเขาเป็นพยานเมื่อเขาประกาศพระนามของพระเจ้าเนี่ยลักษณะของเขาเป็นคนอย่างไรเขาพูดด้วยใจร้อนรนเขาพูดด้วยใจกล้านะครับเป็นคนที่ แบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์ด้วยคำพูดด้วยการเป็นพยาน เขาไม่ใช่แค่เป็นคนที่รู้เท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคนที่รู้แล้วก็เก็บไว้ในจิตใจไว้ในสมองไว้ในความคิดเท่านั้นนะครับเป็นคนรู้มากเป็นคนเก่ง นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการแบ่งปันก็คงเปล่าประโยชน์ แต่อพอลโลได้แสดงบางอย่างให้เราได้เห็นเมื่อเขารู้เมื่อเขาเข้าใจพระคัมภีร์ เขาก็นำสิ่งที่เขารู้สิ่งที่เขาเข้าใจนั่นแหละแบ่งปันกับพี่น้องแบ่งปันกับทุกคนเพราะเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่สำคัญ ที่อยากจะนำไปสู่ผู้คนอีกมากมายนั่นคือ การที่จะบอกว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็น พระเจ้านั่นเองนะครับ สิ่งที่3ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันก็คือว่า มีคำหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่บอกว่าและสอนเรื่องพระเยซูอย่างถูกต้อง นะคำนี้จะขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับสำหรับพระคัมภีร์ของเรา บางครั้งเราเป็นพยานบางครั้งเราพูดเรื่องของพระเยซูแต่ว่าการที่เราอาจจะไม่ได้ รู้จากพระคัมภีร์ภาพรวมหรือเราอาจจะรู้แค่บางมุมบางจุดแต่ว่าเราไม่ได้มีการค้นคว้า ก็อาจจะทำให้เราพูดนะครับเรื่องของพระเยซูนะครับในบางมุมบางจุด อย่างไม่ถูกต้องก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นการที่เราเองจะเป็นพยานนะครับและ การที่เราเองจะ หมายความว่าดำเนินชีวิตให้เป็นผู้เชื่อในพระองค์ในการเป็นพยานที่ดีเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่สอนนะครับ เรื่องพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องด้วย นะครับ สอนเรื่องพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องเพราะทุกวันนี้พี่น้องครับอย่าลืมนะครับ มีคำสอนหลายอย่างเกิดขึ้นมี คำอะไรต่างๆที่ดูเหมือนว่า จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องถ้าเกิดเราไม่ได้ดูพระคัมภีร์จริงๆนะครับหรือไม่ได้ดูพระคัมภีร์ดีๆเนี่ยเราก็อาจจะหลงไปตามคำสอนหลงไปตามคำชักชวนนะครับอาจจะมา ชวนเราด้วยวิธีการต่างๆนะครับด้วยสิ่งที่ดีมากมายที่เขาจะล่อลวงให้เราฟังเขาแล้วก็หลงเชื่อในบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู นะครับ มีลัทธิหลายลัทธิมีคำสอนหลายคำสอนที่เกิดขึ้นที่จะทำให้คำสอนของพระเยซูผิดเพี้ยนไป แต่วันนี้เราพบว่าอปอลโล เขาสอนเรื่องพระเยซูอย่างถูกต้อง เขาอธิบายให้กับคนอื่นได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ สอนและอธิบายให้กับครอบครัวนะครับ ให้คนอื่นได้เข้าใจมากขึ้นได้ด้วยนะครับไม่เพียงแค่นั้นตอนท้ายยังบอกว่าเขายังสามารถโต้แย้งนะครับ ยกพระคัมภีร์มาพิสูจน์ยกพระคัมภีร์มาโต้แย้งกับพวกชาวยิวต่อหน้าสาธารณชนคือต่อหน้าชุมชนต่อหน้าในที่แจ้งเนี่ยอพอลโลผู้นี้เป็นคนที่มีความกล้าและเขาพูดเรื่องราวของพระเจ้ายกข้อพระคัมภีร์มาเพื่อจะยืนยันพิสูจน์ว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์จริงๆนะ พระเยซูพระองค์ทรงเป็นผู้นั้นที่พระคัมภีร์กำลังกล่าวถึงเล็งถึงและมันสำเร็จที่พระเยซูแล้วอพอลโลกำลังยืนยันอย่างนั้นโต้แย้งอย่างนั้นนะครับและสุดท้ายก็คือว่าอพอลโลได้ แสดงความรักและความห่วงใยต่อพี่น้องด้วยกันและในขณะเดียวกันพี่น้องนะครับที่เป็นผู้เชื่อด้วยกันก็แสดงความรักแสดงความห่วงใยแสดงความช่วยเหลือต่ออพอลโลเช่นเดียวกันเราจึงพบภาพการสามัคคีธรรมเกิดขึ้นเราจึงพบภาพการช่วยเหลือของพี่น้องธรรมิกชนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่เรามีโอกาสได้พบและเรียนรู้ด้วยกันในกิจการในวันนี้นะครับดังนั้น แบบอย่างจากอปอลโลนะครับสั้นๆในเช้านี้ผมเชื่อว่าเมื่อเราได้ตระหนักและเรียนรู้ด้วยกันจากชีวิตของอปอลโล ให้เป็นแบบอย่างให้เป็นที่ท้าทายในจิตใจของเรานะครับให้เราเป็นคนที่ เรียนรู้นะครับอยู่เสมอนะครับพัฒนาตนเองอยู่เสมอทั้งความรู้ทั่วไปนะครับถ้าเกิดเรามีโอกาสทั้งความรู้พระคัมภีร์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญก็ต้องเรียนรู้ทุกๆวันด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่รอฟังการเทศนาจากอาจารย์ในวันอาทิตย์เท่านั้นแต่ทุกๆวันเราสามารถเรียนรู้พระคัมภีร์ด้วยตัวของเราเองด้วยการอ่านหรือข้อไหนที่ไม่เข้าใจก็ จดไว้หรือโน้ตไว้นะครับแล้วก็ถามผู้ที่มีประสบการณ์หรือเป็นอาจารย์ผู้สอนก็จะช่วยให้เราเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นเพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องแสดงความรักแสดงความห่วงใยต่อกันและกันต่อไปได้ด้วยเหมือนกับอพอลโลได้พบเจอกับพี่น้องผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านและให้แบบอย่างอพอลโลนะครับได้เป็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตของเราในวันนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อเราจะทำตามอพอลโลนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ให้ชีวิตแบบอย่างจากอพอลโล ได้เป็นที่ท้าทายในจิตใจของเราในฐานะที่เราเองเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกัน ที่เราเองจะต้องเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์อยู่เสมอ เป็นคนที่พร้อมในการที่จะประกาศพระนามเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานใจกล้าในการที่จะพูดในการที่จะแบ่งปันความรักของพระเยซูนั้นพร้อมด้วยที่เราเองจะเป็นคนที่รู้จากในการที่จะแบ่งปันในการที่จะเข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราอย่างแท้จริงเพื่อจะแบ่งปันเพื่อจะช่วยเหลือเพื่อจะนำความรักของพระองค์ออกไปขอบคุณพระองค์เราขออธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ